ภาพมาเพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ โอ้ยโมเมนต์มันเยอะมากไม่รู้ว่าจะหวีดอะไรก่อนดีนะคะเพื่อนๆเอาเป็นว่าขออนุญาตหยิบมาหวีดบางประเด็นแล้วกันนะ ภาพมาใหม่ค่ะ ก่อนหน้านี้แอดได้นำเสนอไปน้องลิซ่าถ่ายกับคนดังเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกับคุณลอร์ดซาบรีนาคาร์เพนเตอร์ฮัลลี่เบลลี่หรือว่าจะเป็นคุณไมลี่นะคะ ภาพถ่ายกับเจนนี่ Sydney ชวิตนี่ได้เห็นบางภาพก็จะเป็นน้องลิซ่ากับพี่ฟิวเจอร์เนาะก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าสำหรับภาพใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าน้องลิซ่าและก็พี่ฟิวเจอร์ของเราเมาส์อะไรกันนะคะ ซึ่งทั้งสองคนเคยเจอกันที่งานเมืองคานก่อนหน้านี้ตั้งแต่น้องลิซ่าอยู่ที่เซรีนะเพื่อนๆ แล้วก็รอบนี้ดูเหมือนว่ากำลังเมาส์มอยกันแล้วก็ขำกันใหญ่เลยค่ะ เบื้องลึกเบื้องหลังไม่รู้ว่าเมาส์อะไรกัน แต่ว่าก็หวีดค่ะ นอกจากนี้ในงานน้องลิซ่าก็ยังได้เมาส์มอยนะคะ กับคุณดัวลิป้าด้วย และจังหวะนี้คือตุย ตอนที่น้องลิซ่าเข้ามาในงานใช่ไหมแม่ ลูกสาวก็ใส่โค้ทยาวมาเลยนะคะ คลุมไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าพอเปิดเข้ามาในงานเท่านั้นแหละกะเอาตุยลิซ่ามาสร้างตำนานจริงๆอะแล้วก็อีกภาพหนึ่งค่ะน้องลิซ่าพี่เจนนี่นะคะ แล้วก็S.COUPS แห่งวงเซเว่นทีนนะคะ เข้าร่วมงาน Met Gala ครั้งนี้ด้วย ก็คือเป็นวงเพื่อนมินกยูนั่นเองเนาะต่อมาค่ะยังมีรูปภาพมาเพิ่มเติมนะคะน้องลิซ่ากับคุณ Sydney จับมือเดินเข้างานด้วยกันค่ะเลิศปะล่ะคือที่รู้ก็เพราะว่าแฟนคลับเขาหวีดกันแหละ เป็นตอนเดินเข้ามานะคะในงาน เป็นตอนเดินเข้าไปในงานนั่นเองค่ะ คือโมเมนต์มันเยอะมากอะแม่ ก็เลยรู้สึก blank นะคะ blank แอด blank หนักมาก ไม่รู้ว่าจะหวีดอะไรก่อนดีเพื่อนๆเป็นไหม ที่จริงโมเมนต์มันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมภาพกับคนดัง ถ้าหวีดทางก็จะหวีดนะแม่นะ ซึ่งตอนนี้แอดก็รอ after party ของน้องลิซ่าอยู่เช่นกันค่ะ